Bass in your face.
สวัสดีครับผมไอธอร์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพามาเอาใจสาย Isuzu กันบ้างนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถกระบะแคปเตี้ยนะครับผ่อนสบายๆประมาณ 7,000 บาทนะครับคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับใครที่สนใจเนี่ยเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะฮะรีบติดต่อกันเข้ามาเลยนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับก่อนที่จะไปดูรถกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ช่องใหม่นะครับช่องบริษัทธอร์ออโต้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมานำเสนอนะรถสวยๆให้เรื่อยๆนะครับมีรถเข้ามาเติมทุกวันเลยนะครับสต็อกรถตอนนี้เนี่ยก็มีมากกว่า300คันเข้าไปแล้วนะครับเรามาดูกันต่อเลยดีกว่านะครับสำหรับคันนี้นะครับคันนี้เนี่ยเป็น Isuzu D-Max Cab นะครับรุ่น 2.5 SLX Super Titanium นะครับรถเกียร์แมนนวลปี 2011 คันนี้นะฮะหน้าป้ายคันนี้นะครับอยู่ที่ 405,000 บาทนะครับแต่ตอนนี้นะครับทางบริษัทธอร์ออโต้ของเรานะครับมีโปรโมชั่นเปิดร้านใหม่นะใครที่ดูคลิปนี้มานะครับสามารถแคปรูปภาพคลิปนะครับหรือว่ามาเปิดคลิปโชว์ที่หน้างานได้เลยนะฮะ 405,000 บาทเราไม่ขายนะครับเราขายให้ลูกค้าที่ดูคลิปนี้มาเพียง 360,000 บาทถ้วนเท่านั้นลูกค้าฟังไม่ผิดนะครับ 360,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับลดราคาไปกว่า 45,000 บาทเลยนะครับพร้อมกับโปรโมชั่นนะครับล้นล้นเต็มเต็มเลยนะฮะรับรองว่าถูกใจลูกค้าสาย Isuzu อย่างแน่นอนนะครับ สำหรับโฉมรุ่นนี้นะครับกระจังหน้าต้องบอกว่าเป็นโฉมก่อนตัว All New นะครับเป็นโฉมก่อนตัว All New นะครับกระจังหน้าจะเป็นโครเมียม นะครับมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu อยู่ตรงกลางนะครับสำหรับคันนี้เลขทะเบียน3ทพเท่าพสำเภา293กรุงเทพมหานครเลขทะเบียน3ตัวสวยๆได้ป้ายนี้ใช้งานกันเลยนะครับส่วนไฟหน้านะครับเดิมแท้จากศูนย์จากโรงงานแบบโปรเจคเตอร์ดวงใสๆมีไฟเลี้ยวอยู่ที่ภายในและด้านล่างก็ได้ไฟตัดหมอกให้ทั้งสองฝั่งพร้อมตกแต่งด้วยขอบโครเมียมเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เรียนตามตรงแจ้งตามจริงนะฮะก็มีงานเก็บสีมาให้แล้วรอบตัวรถนะครับเก็บสีให้สวยๆเนียนๆเลยนะครับแต่ว่าเก็บสีที่เราเก็บให้เนี่ยไม่ใช่เกิดจากการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับเพราะว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยบริษัทธอร์ออโต้เรารับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับและก็เครื่องยนต์และก็เกียร์ให้ด้วยนะครับรับประกันเลยไม่มีอย่างแน่นอนนะครับสำหรับรถตัดต่อกับสีหรือว่าทำเครื่องยนต์มานะครับในส่วนของล้อและยางคันนี้กันต่อเลยนะครับ คันนี้เนี่ยได้ล้อแม็กนะฮะสีทองไหมนะครับขอบ 18 นะล้อแม็ก 6 รูสวยๆ สภาพสมบูรณ์นะครับมีรอยไต่ฟุตบาทมาบ้างเล็กน้อยนะครับสำหรับตรงนี้แต่ก็ไม่เป็นปัญหาในเรื่องของการใช้งานนะครับแม็กขอบ 18 เลยนะฮะส่วนยางเนี่ย ก็ได้เป็นยางปี 2020 นะฮะสัปดาห์แรกนะครับปี 2020 สัปดาห์แรกนะครับรหัสยางคันนี้ 255/50 R18 นะจะเป็นยางทรงซิ่งหน้ากว้างนะครับบอกเลยว่าในเรื่องการเข้าโค้งหรือว่าเทโค้งเนี่ยค่อนข้างเกาะถนนได้ดีนะสำหรับยางรุ่นนี้นะส่วนโครงสร้างนะครับดูได้เลยนะครับไม่มีร่องรอยของการพลิกคว่ำ ชนหนักนะครับมาอย่างแน่นอนนะครับ รอยซีลต่างๆหรือว่าตัวน็อตหรือว่าโครงสร้างเนี่ยของเดิมแท้ศูนย์นะครับโลโก้ด้านข้างตัวรถที่เป็น SLX เนี่ยอยู่ครบถ้วนนะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับแบบโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้สวยงามนะครับติดฟิล์มให้แล้วสวยๆรอบคันนะครับมือเปิดคันนี้ก็ได้เป็นโครเมียมนะครับมาดูภายในกันก่อนสักเล็กน้อยนะฮะ เป็นน้ำจิ้มนะครับภายในเนี่ยจะเป็นของเดิมจากโรงงาน standard โรงงานโทนสีดำเบาะผ้านะฮะเบาะผ้ากำมะหยี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับส่วนโครงสร้างนะครับดูได้เลยนะครับ ตัวเม็ดอาร์ตนะครับตามกระดูกงูนะฮะ จุกอยู่จุดทุกครบทุกเม็ดแบบนี้เลยนะครับเรียงสวยๆตรงๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีการพลิกคว่ำไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยแคปเนี่ยยังเปิดไม่ได้นะสำหรับรุ่นนี้แคปยังเปิดไม่ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีเครื่อง 2,500 Super Titanium คันนี้นะครับเป็นเครื่อง DDI นะ DDI i-Tech นะ 2,500 DDI i-Tech นะครับมาดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับฝาท้ายเดิม นะฮะตกแต่งด้วยขอบโครเมียมมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับโลโก้บอกรุ่นอยู่ครบถ้วนไฟท้ายเดิมแท้ศูนย์นะครับตามยุคตามสมัยนะคันนี้นะครับไฟเลี้ยวไฟถอยอยู่ครบถ้วนชัดเจนไม่มีรอยแตกนะครับแต่ก็ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับส่วนกันชนหลังเนี่ยเขาถอดออกไปให้แล้วนะครับสำหรับเจ้าของเดิมนะฮะใครที่เป็นสายนะฮะ Isuzu D-Max นะครับคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนราคา 360,000 บาทนะฮะรถปี 2011 คันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันสักหน่อยนะครับ มาดูโครงสร้างด้านหลังกันนะครับไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยเจาะนะมีงานสีมาบ้างเล็กน้อยแต่ว่าโครงสร้างเดิมแท้นะโครงสร้างเดิมแท้ฝาท้ายเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับโครงสร้างเดิมๆทางด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับตัวแม็กไลเนอร์แข็งแรงทนทานนะครับตัวแม็กไลเนอร์แข็งแรงทนทานนะฮะคันนี้ใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรใต้คลิปนี้เรียบร้อยนะครับหรือว่าอยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะคันนี้นะครับตั้งอยู่ติดถนนใหญ่นะครับถนนสุวินทวงศ์กรุงเทพมีนบุรีนะฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์นั่นเองนะครับร้านติดถนนใหญ่เลยหากันง่ายๆนะครับมาดูกันต่อนะครับ คันนี้รีโมทเนี่ยตัวกุญแจจะเป็นรีโมทนะครับยังเป็นตัวดอกไขอยู่นะสำหรับรถปี 2011 คันนี้นะฮะมาดูภายในกัน โทนสีดำนะครับมีระบบเซ็นทรัลล็อกพร้อมกระจกปรับออโต้พร้อมนะครับกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้ามือเปิดได้เป็นโครเมียมนะฮะคันนี้เกียร์แมนนวลธรรมดานะปี 2011 นะครับ สตาร์ทติดง่ายทีเดียวนะครับไม่มีงอแงนะครับมาดูเลขไมล์กันสักหน่อยนะครับคันนี้ อยู่ที่ 135,331 โลนะต้องบอกว่าไมล์น้อยมากๆนะครับต้องบอกว่าไมล์น้อยมากๆนะครับส่วนพวงมาลัยคันนี้นะครับเป็นพวงมาลัยนะครับหนังเดิมจากโรงงานนะฮะ ไม่ ตัวรุ่นนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะยังไม่มีแอร์แบ็กนะเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับส่วนเครื่องเล่นเนี่ยจะได้เป็นวิทยุซีดีเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับแอร์แอนนาล็อก เกียร์ manual 5 speed นะครับส่วนเบาะก็เบาะผ้านะครับเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำสภาพสมบูรณ์ไม่ฉีกขาดไม่ยับยุยี่นะครับส่วนตัวแคปด้านในเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังนะฮะสภาพสวยๆไม่มีรอยฉีกขาดเช่นเดียวกันนะครับหลังคาสะอาดสะอ้านตัวรถสะอาดสะอ้านนะฮะเรารับประกันในเรื่องของโครงสร้างเลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะประตูฝั่งคนขับนะครับไม่มีรอยพลิกคว่ำไม่มีรอยตัดต่อนะครับจุดเม็ดอาร์ตเดิมๆโรงงานอยู่ครบถ้วนนะครับแต่เรียนตามตรงนะฮะมีงานเก็บสีอย่างแน่นอนนะสำหรับ D-Max คันนี้รถปี 2011 นะครับถ้าไม่เก็บสีก็ไม่สวยแต่โครงสร้างเรารับประกันนะครับและก็ช่วงนี้นะฮะทางบริษัทธออโต้เรามีโปรโมชั่นนะครับใครที่ออกรถกับทางบริษัทเรานะครับเรามีประกันเครื่องเกียร์นะฮะให้ถึง180 วันกันเลยทีเดียวนะครับรับรองว่าในเรื่องการดูแลหลังการขายเนี่ยไม่เป็นสองรองใครนะมาดูเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้ สำหรับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่อง 2.5 DDI i-Tech นะครับฝาครอบสีเทานะฝาครอบสีเทาคันนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะฮะเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับเลขตัวเครื่องตัวถังตรงเล่มตรวจสอบได้นะครับไม่มีตัดเครื่องไม่มีทำเครื่องนะครับตัวน็อตตัวต่างๆเนี่ยชัดเจนนะครับรอย mark รอย QC ยังมีให้เห็นอยู่เครื่องยนต์ไม่ได้ทำการผ่านะครับหรือว่าโดนผ่าหรือว่าแต่งเติมตรงไหนมานะครับส่วนโครงสร้างนะครับคานด้านในของเดิมนะครับตัวน็อตไม่มีรอยแกะนะฮะเดี๋ยวให้ช่างกล้องซูมให้ดูนะครับตัวน็อตเขาจะมองยากหน่อยสำหรับรุ่นนี้นะฮะช่างกล้องเห็นไหมเอ่ยเห็นอยู่นะเนี่ยเห็นไหมด้านในนะครับไม่มีรอยแกะนะครับตัวน็อตคานด้านในเดิมฝากระโปรงเดิมน็อตเดิมไม่มีรอยแกะนะครับเม็ดอาร์ตสีเดิมทั้งหมดเลยไล่ลงมาเลยนะครับสำหรับแก้มซ้ายนะครับโครงสร้างเดิมมีรอยถอดทำสีนะส่วนคานหน้านะครับเม็ดอาร์ตอยู่ครบถ้วนชัดเจนนะครับแผ่นเพจเดิมหมุดเดิมนะครับไม่มีรอยถอดแผ่นเพจนะครับไม่ชำรุดนะฮะรอยต่อแผ่นเพจก็ของเดิมทั้งหมดนะครับที่ติดมากับตัวรถคานหน้าของเดิมสีไม่มีผิดเพี้ยน คันหน้าไม่มีบิ่นนะฮะตัวเมกอาร์คอยู่ครบทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับไล่ขึ้นไปเลยนะฮะใครที่กำลังมองหารถกระบะนะฮะเน้นใช้งานนะฮะรุ่นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำเลยนะครับสติกเกอร์เนี่ยอยู่ครบถ้วนนะในส่วนของฝากระโปรงนะฮะก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Isuzu D-Max Cab นะครับรุ่น 2.5 SLX Super Titanium คันนี้นะครับรถปี 2011 ราคา ขายในคลิปนี้นะครับดูคลิปนี้มา 360,000 บาทถ้วนนะครับขายให้เลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมไอธอร์ออโต้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีครับ